สวัสดีครับทุกท่าน พบกับพวกเราอีกครั้งกับการรายงานข่าวสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครน ประจำวันที่ 30 มีนาคมนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันที่ 767 เข้าไปแล้ว สำหรับการรบหนักที่สุดในแนวรบนั้นอยู่ที่เมืองโฮริปกาและก็เมือง charsivyar ครับผมอยู่ตรงนี้ ซึ่งทางกองทัพรัสเซียหลังจากที่ทำการยึดเมืองอีวานอฟสเก้แล้วก็บ็อกดานอฟกาได้แล้ว ทำให้ กองทัพยูเครนต้องถอยร่นออกไป ตรงถึงเมือง charsivyar ครับผม นี่ตรงนี้ แล้วก็การรบหนักๆโดยรวมแล้วก็ จะอยู่ที่ในบริเวณแถบ โดเนสครับผม แล้วก็ทางกองทัพรัสเซียนั้นก็ยังทำการโจมตีเข้าใส่แนวหลังแล้วก็ระบบพลังงานของทางยูเครนอย่างเป็นระบบเช่นเดิมเหมือนกัน โดยเฉพาะ ในส่วนของโรงพลังงานไฟฟ้าที่กั้นเขื่อนแม่น้ำเดนิเปอร์ ได้ถูกโจมตีรอบที่ 4 เข้าไปแล้วครับ แล้วก็ในคิเรียบริก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน แล้วก็การรบหนักอยู่ที่ซาโปริเซีย แล้วก็ในส่วนของเคอร์ซันครับ แล้วก็ล่าสุดก็ในแถบของกลิงกี้นั้นกองทัพยูเครนก็ยังไม่หยุดส่งกำลังเสริมมาด้วย แล้วก็ อูมานส์ก็ถูกโจมตีโดย ขีปนาวุธระยะไกลของทางรัสเซียเช่นกันและแน่นอนว่าที่เบลโกรดนั้นก็ยังถูกโจมตีโดยกองทัพยูเครนเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้คือแนวรบล่าสุดของทาง ยูเครนครับผม แล้วก็ทางกองทัพยูเครนนั้นก็ได้เร่งสร้างแนวป้องกันตั้งแต่คาคีฟจนถึงเมืองพอตาวา แล้วก็ แนวรบที่คุปยานส์เช่นกันครับ แล้วก็อ้างอิงถึงในเขตของซูมี่ด้วย แล้วก็ใน แถบภูมิภาค ที่อยู่ติดกับโปแลนด์นั้นในส่วนของลวีฟเมืองสตรายีนั้น ที่เมืองสตรายีก็ถูก โจมตีที่แหล่งเก็บก๊าซ คลังใหญ่ที่ว่าเอาไว้ส่งให้ทางยุโรปอีกแล้วครับผมแล้วก็เมืองอีวาโนรวมกับเมืองเชอร์วิโน ก็ถูกทางการรัสเซียโจมตีรวมถึง โรงผลิตพลังงานไฟฟ้า แล้วก็ที่ใช้ผลิต แจกจ่ายไฟฟ้าให้กับโซนนี้ก็ได้ถูกโจมตีโดยกองทัพรัสเซียเช่นกันอันนี้เป็นการโจมตีล่าสุดในวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาครับผม ซึ่งตรงนี้เห็นว่ามันติดกับชายแดนโรมาเนียแล้วก็ติดกับชายแดนของโปแลนด์ด้วยครับผม ซึ่งณขณะนี้นั้นทางโปแลนด์ก็ได้มีท่าทีให้เฝ้าระวังสูงสุดเพื่อไม่ให้ขีปนาวุธของทางรัสเซียลุกล้ำเข้าได้อีกครับ ที่เมืองแถวแถวบักมุดกันบ้าง อันนี้คือในวันที่ 29 ที่ผ่านมา อันนี้คือแนวรบของกองทัพรัสเซียครับ แล้วก็กองทัพรัสเซียนั้นในส่วนของบ็อกดานิฟกานั้น สามารถลุกไล่แล้วก็ ขับไล่การจะป้องกันของกองทัพยูเครนให้ถอยร่นออกไปอีกได้ราวๆ 500 เมตรครับผม ในส่วนของทางทิศตะวันออกของ เมืองบ็อกดานอฟกากองทัพยูเครนนั้นได้ถอยร่นออกไป เพื่อไปตั้งรับอยู่ในแถบชานเมืองคาริน่าแล้วเรียบร้อยณตอนนี้ อันนี้คือแนวตั้งรับของทางยูเครนครับ แนวตั้งรับของทางยูเครนอยู่ตรงนี้ นี่คือเส้นสีนี้ แล้วก็มาตั้งรับอยู่ที่ชานเมืองคาริน่าครับ แล้วก็ในส่วนของเซเวสกี้โดเนสนั้น ก็ได้ทำการเตรียมตั้งรับกองทัพรัสเซียเช่นกัน ซึ่งหลังจากที่อีวานอฟสเก้ได้ถูกโจมตีนั้นแนวรบด้านตะวันออกของอีวานอฟสเก้กองทัพยูเครนก็ได้ถอยร่นออกไป จนถึงเขตชานเมือง ซึ่งขณะนี้เน้นที่เมืองอีวานอฟสเก้นั้นกองทัพรัสเซียได้ควบคุมจนเกือบ 100% แล้ว ยกเว้น ทางทิศตะวันออกของเมืองครับผม ที่ทางยูเครนนั้นส่งกำลังเสริมจากชานเมือง charsivyar เข้าโจมตีตอบโต้ กองทัพรัสเซีย ซึ่งเป้าหมายของทางกองทัพรัสเซียนั้นต้องการเข้าโจมตีแล้วก็ยึดครองเมือง charsivyar ทั้งหมดครับ แต่ในขณะนี้นั้นทางกองทัพยูเครนก็ทำการโจมตีเข้าใส่ทางปีกซ้าย ทางหรือว่าทางทิศตะวันออกของอีวานอฟสเก้เพื่อสกัดกั้นกองหนุน แล้วก็เพื่อไม่ให้โอบล้อมกองกำลังที่ทำการป้องกันชานเมือง charsivyar อยู่นั่นเองครับผม แล้วก็ จนถึงตอนนี้นั้นก็เป็นระยะเวลาเกือบ 3 ปีแล้วสำหรับปฏิบัติการพิเศษทางทหารของทางรัสเซีย ทางรัสเซียนั้นจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เริ่มสงครามมานั้น หรือว่าสงครามใหญ่นั่นแหละครับ ปี 2022 ทางรัสเซียนั้นไม่ได้มีความพร้อมในการทำสงครามใหญ่แบบนี้มาตั้งแต่ต้นที่เห็นได้ว่า รัสเซียนั้นใช้กำลังพลกว่า 200,000 นายที่บุกยึดเข้าถึงชานบุกยึดพื้นที่แล้วก็ ทำการบุกใกล้จะถึงชานเมืองของกรุงเคียฟเมืองหลวงของทางยูเครนนั้นที่บีบบังคับให้ทางเซเลนสกี้ต้องเจรจา แต่ทว่าเมื่อทุกอย่างมันผิดพลาดแล้วก็ไม่เป็นไปตามแผน จึงได้เกิดการรบยืดเยื้อครั้งใหญ่ขึ้นครับ เราจะเห็นได้ว่า ข้อผิดพลาดของทางกองทัพรัสเซียนั้นมีอย่างมากมายในช่วงต้นสงคราม ทั้งระบบโลจิสติกที่ ห่วยแตกครับผม อีกทั้งขบวนคอนวอยแล้วก็ขบวนต่างๆที่ติดไฟแดง หรือว่าการจราจรติดขัดรวมแล้วกว่า 40 ไมล์ครับผมรวมถึงการยึดพื้นที่ในหน้ามากกว่า 1,200 กิโลเมตร ที่กำลังพลมีแค่ 200,000 นายนั้นมันไม่เพียงพอ แล้วก็กว่าจะทำการระดมพลเพิ่มเติม ก็ปาเข้าไป 6-7 เดือนเข้าไปแล้ว ประกอบกับทางยูเครนนั้นในช่วงต้นสงคราม หรือว่าในช่วงปีแรกของสงครามนั้น ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งจากทางนาโต้ยุโรป แล้วก็ทั้งสื่อต่างๆ ที่เข้าข้างยูเครนเกือบทั่วโลก นั่นทำให้ช่วงปีแรกของสงครามเรียกว่าเป็นปีทองของทางยูเครนก็ไม่ผิด หลังจากเข้าปีที่ 2 ของสงคราม เมื่อทางรัสเซียนั้นปรับตัวทั้งทางเศรษฐกิจที่รอดพ้นจากการ sanction การปรับปรุงอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธแล้วก็การเกณฑ์กำลังพลตลอดจนการรับสมัครทหารรับจ้างแล้วก็ปรับปรุงกฎหมายการเกณฑ์กำลังพลใหม่ ทำให้ทางกองทัพรัสเซียนั้นณเวลานี้ เป็นกองทัพคนละกองทัพกับเมื่อตอนเริ่มต้นสงครามเมื่อตอนปี2000ด้วยปริมาณอาวุธที่มีอย่างไม่จำกัด ด้วยการนำเข้าสินค้าและยุทโธปกรณ์ ที่แทบจะไม่มีปัญหารวมถึงการส่งออกน้ำมันแล้วก็การส่งออกสินค้าแล้วก็การนำเข้าสินค้าต่างๆที่จำเป็น แล้วก็มีพันธมิตรอย่างจีนอิหร่านอินเดียแล้วก็บรรดาคู่ค้าในเงามืดอย่างประเทศต่างๆที่ค้าขายกับทางรัสเซียผ่านทางเงามืดแล้วก็ผ่านทางการหลบหลีกทำให้ทางกองทัพรัสเซียนั้นพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือทางกองทัพรัสเซียนั้นไม่ลังเลที่ยอมเสียพื้นที่เพื่อรักษากำลังพล เห็นได้ชัดจากการยอมเสียคาคีฟซูมี่แล้วก็ ทำให้ แล้วก็ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ในการลุกฤดูร้อนของราโบติเน่ ที่ทำโดยกองทัพยูเครนที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าและก็สูญเสียกำลังพลอย่างมากซึ่งก็สรุปได้ว่าทางกองทัพรัสเซียนั้นเน้นการทำลายกำลังรบของทางยูเครนและอนาคตของทางยูเครนจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้าหากว่าทางยูเครนแพ้ อนาคตของรัฐล้มเหลวก็รออยู่ตรงหน้าครับผม อีกทั้ง หนี้สินแล้วก็บรรดาเงินกู้ทั้งหลายที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมถึง การสนับสนุนจากทางตะวันตกที่มีแต่จะร่อยหรอลงทุกวัน ก็มีแต่จะบั่นทอน กองกำลังยูเครนลงไปอีกทั้งยังไม่รวมถึงการขาดแคลนกำลังพลที่จะมาสับเปลี่ยนหมุนเวียนที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ต้องออกจากการรบโดยถาวรนั่นเองครับ โดยสรุปแล้วนั้น ทางกองทัพยูเครนได้หมดประสิทธิภาพในการรบโดยสิ้นเชิงในตามความเห็นของผมถ้ายังที่ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพียงเพราะว่าการสนับสนุนจากชาติตะวันตกเท่านั้นครับ แล้วก็เวลามันเข้าข้างทางรัสเซียมากกว่าทางยูเครน ส่วนสงครามนี้จะจบลงเมื่อไหร่นั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับและสำหรับการรายงานข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกท่าน